สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้มาไร่นะคะ มาไร่แล้วก็มาสวน ที่เห็นอยู่นี่นะคะ เป็นการเผาเศษใบไม้นะคะ คือไม่ได้ทำลายใบไม้หรืออะไรนะคะ แต่ว่าต้องการควันนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไล่ยุงนะคะ เนื่องจากว่า ข้างหน้าเห็นไหมคะ เป็นสวนยางพารานะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะมาทำอะไรแถวๆเนี้ย อย่างเนี้ยก็กำลังจะทำตั้งเสาทำคอกวัวนะคะ มันก็จะมีแบบ ยุงตัวดำๆอะค่ะ ออกมาบินรบกวนนะคะ มากัดเรานะคะ แล้วมันเยอะ แล้วมันดื้อมากเลยนะคะ ตัวยุงเนี้ยตัวเล็กๆค่ะ สีดำๆ ก็เลย น่าจะเป็นวิธีโบราณนะคะ ก็คือ จุดแบบเศษใบไม้อะไรประมาณนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดควันนะคะ อย่างนี้ก็ใช้ตัว สังกะสีเก่าๆนะคะ ปิดใบไม้ไว้นะคะ ก็จะทำให้มีควันออกมาไล่ยุงได้นะคะ ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาสังกะสีปิดนะคะ มันก็จะไหม้แบบแรงอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยช่องนี้ มันก็จะไม่มีควันนะคะ เราต้องดึงมาปิดเพื่อให้เกิดควันนะคะ ค่ะ ก็ก่อนกลับบ้านเราก็ดับไฟให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีควันออกมาช่วยไล่ยุงนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็คืออยู่ไม่ได้เนาะ ยุงมันเยอะมากนะคะ ก็พอจะช่วยได้บ้างอะ อันนี้น้ำนะคะ เผื่อว่า ไฟลามอะไรอย่างนี้เราจะได้ดับได้ทันค่ะ ก็เตรียมไว้ก่อนนิดหน่อย แต่ถ้าเราจะไม่อยู่ตรงนี้คือเรากลับบ้านแล้ว เราต้องดับให้แบบว่าดับให้สนิทเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบพวกเศษใบไม้แบบนี้นะคะ เนี่ยใช้ปริมาณไม่มากนะคะ จุดพอแค่มีไฟ มีควันไฟนิดหน่อยนะคะ ค่ะ เนี่ย นะคะ ถ้าเปิดมันจะไหม้ แล้วก็ปิดไว้เพื่อที่จะทำควันนะคะ ช่วยไล่ยุง ก็จุดเท่าที่จำเป็นนะคะ แต่โดยปกติ ใบไม้พวกอะไรแห้งๆเนี่ยนะคะ เราสามารถเอาไปกองใต้ต้นไม้ทำปุ๋ยได้ค่ะ เราจะไม่จุดทิ้งหรือเผาทิ้งนะคะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ